Bew pakorn ช็อปรับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำตัวละครอย่างชิมอนเนาะที่เป็นร่างลับนะครับ <laughs> จริงๆก็เรียกว่าไม่ใช่ร่างลับหรอกเป็นร่างที่ EVO ขึ้นไปให้เก่งขึ้นแล้วกันเนาะซึ่ง จะมีวิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เตรียมตัวละครไปเนาะก็จะเป็นตัวละครอย่างชิมอนตัว Godly นั่นเองตัวละครนี้นะนี่นะครับ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่าง ลอร์ดจีโนมนะครับ <laughs> อันนี้ไปดูอนิเมะมาแล้วเรียบร้อยนะครับชื่อลอร์ดจีโนมเนาะแต่ว่าถ้าในคลิปหลังจากที่ผมพาลงด่านไปแล้วชื่อลอร์ดโนมเนี่ยก็อันนั้นยังไม่ได้ดูอนิเมะนะครับอ่ะก็จะเป็นลอร์ดจีโนมกับตัวของชิมอนเนาะตัวของชิมอนเนี่ยผมก็มีการทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็สามารถไปหาดูกันได้นะเป็นคลิปนี้นะเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วต่อมานะครับผมก็เป็นลอร์ดจีโนมเนาะลอร์ดจีโนมเนี่ยวิธีการหาเนี่ยเราก็ต้องไปที่ story นะครับ เราก็จะเป็น legend ด่าน คามินะเนาะนี่อยู่ legend ที่2นะครับนี่ตัวนี้นะแล้วก็ของ EVO เนี่ยอยู่ที่ legend ที่3นะครับส่วนวิธีการทำเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเอาตัวของชิมอนนะครับอัพให้ตันถึงขั้น 11เนาะแล้วก็วางตัวลอร์ดจีโนมนะครับพอเราวางลอร์ดจีโนมเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ต้องรอการโจมตีของบอสเนาะพอบอสโจมตีมาเนี่ยโดนลอร์ดจีโนมใช่ไหมครับลอร์ดจีโนมก็จะหายไปเลยนะครับแต่ว่าสามารถวางได้อีกรอบนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ร่างตัวของร่างใหม่มานะครับมันก็คือร่าง EVO ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนาะสามารถอัพได้จากตอนแรกเนี่ยอัพได้สูงสุดแค่ 11 ขั้นก็จะกลายเป็นถึงขั้นที่ 18 นะครับแล้วก็ตัวละครอย่างชิมอนเนี่ยมีการ buff มาด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปเรื่องตัวชิมอนมีการ buff มาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแล้ว buff มาได้โหดกว่าเดิมเยอะมากโดยปกติแล้วนะก่อนหน้านี้ตัวของชิมอนเนี่ยจะมี damage เนี่ยแสดงผลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่เรารีวิวเนี่ยคลิปรีวิวเนี่ยมันได้แค่200 กว่า B เองนะครับตอนอัพตันตอนนี้เขาก็ได้มีการปรับใหม่แล้วนะครับให้มันกลายเป็น damage เท่าที่เราเห็นณตอนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน map กันเลยนะครับผมว่า เราจะทำร่างลับของชิมอนเนี่ยทำยังไงนะครับโดยที่ด่านที่เราจะลงเนี่ยก็คือ นี่ Spiral Trial นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
การปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผม ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มาเรามาเริ่มกันเลยครับผมเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะวางตัวละครอย่างแกมมี่เคลียร์ wave กันไปก่อนเนาะแล้วเราก็วางตัวเงินนะครับอัพตัวเงินไปเลยเนาะอัพแต่ตัวเงินอย่าลืมหลบ damage ของบอสด้วยนะครับทีนี้พอเราวางตัวเงินเนี่ยแล้วเราอัพตัวเงินไปแล้วใช่ไหมครับถ้ามีเงินเหลือบ้างนิดหน่อยก็สามารถที่จะวางตัวของ Lord Gnome ไปได้เลยนะครับ นี่ Lord Gnome ได้เลยเนาะแล้วพอวาง Lord Gnome เสร็จเราก็วางตัวละครที่เหลืออย่างชิมอนหรือตัวอย่างเรกูลัสไปเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอัพเป็นตัวเงินเนี่ยแบบยาวๆเลยทีนี้พอเราวาง Lord Gnome กับตัวของชิมอนไปแล้วใช่ไหมครับเราต้องอัพชิมอนนะครับให้ตันก่อนนะครับแล้วรอการโจมตีของบอสโผล่มาเนาะการโจมตีของบอสโผล่มาใช่ไหมครับพอโจมตีใส่ตัวโดนของ Lord Gnome เนี่ย Lord Gnome จะหายไปทันทีนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันอีกทีเพราะว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ แล้วพอ Lord Gnome หายไปในทันทีใช่ไหมครับเดี๋ยวเราต้องรอให้ตัวของบอสเนี่ยกลายเป็นร่างที่2ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกด skill ตัวสว่านนะครับ สว่านทะลวงสวรรค์ใส่กับบอสนะครับสู้กันเนาะตอนนี้เราก็อัพตัวของชิมอนไปก่อนนะครับเรามีเงินเราก็อัพชิมอนไปเรื่อยๆเลยนะ จริงๆถ้าเอาทีมมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอามากิมะไปด้วยนะครับแต่ว่ากลัวเงินไม่พอ คือมันเอามากิมะมาแทนตัวของเรกูลัสก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาแบบผมมาก็ได้เนาะได้เหมือนกันเลยโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวใกล้จะอัพตันตัวของชิมอนแล้วนะครับในระหว่างที่เราวาง Lord Gnome ตั้งแต่แรกเนี่ยอย่าลืมกด skill ของ Lord Gnome นะครับ buff ตัวละครอย่างชิมอนเนาะเพราะว่าชิมอนเนี่ยจะมี passive หนึ่งก็คือจะนี่ถ้า มีการบวกตัวของ buff เนาะ buff ให้ตัวเองนะครับบวกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย 45% นะครับจะมีการโจมตีแบบ Max HP นะครับอยู่ที่ 3.5% เนาะก็คือสูงสุดที่ 250B นะครับแล้วคือตีทุก 1 วิหมายความว่าตี 4 ครั้งเนี่ยก็ตีไปแล้ว 1 ทีนะครับก็เลือดมันจะลดเรื่อยๆเนาะแล้วชิมอนเนี่ยก็เป็นตัวที่กันสถานะด้วยนะครับการ stun เนาะแล้วคือหมายความว่าต่อให้บอสเนี่ยจะ stun ตัวของชิมอนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับชิมอนก็จะยังคงตีไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเหลืออีกขั้นหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถกดได้แล้วนะขาดอีก 600,000 นะครับแล้ว skill นี้อย่าเพิ่งกดนะทุกคนเดี๋ยวรอกดตอนที่บอสกลายเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้ก็ มีเงินอยู่ที่ 800,000 แล้วนะครับเป็นขั้นสุดท้ายจริงๆแล้ว ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกดอัพไปเลยทีนี้พอกดอัพมันจะ max แค่นี้ใช่ไหมครับเราต้องเปลี่ยนร่างก่อนซึ่งตอนนี้เราไม่มีร่างลับนะครับเราต้องทำตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องรอการโจมตีนี่เป็นโคนแบบนี้นะครับพอโจมตีปุ๊บตัวของ Lord Gnome จะหายไปทันทีแล้วเราจะได้ร่างลับมานี่เลยร่างนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะโจมตีกันรอให้ตัวของ ตัวนี้ ตัวของบอสนะครับเปลี่ยนร่างเนาะตอนนี้นะครับ เราจะ set target เป็น first ให้หมดเลย โจมตีเลยครับเหลือ75ทีเนาะมันก็จะแปลงร่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองกดแปลงร่างดูนะนี่มาแล้ว นี่โอ้โหยืนต่อยกันนะ <laughs> ยืนประจันหน้ากันอะ damage ตอนนี้ก็เอ้าทำไม damage มันน้อยจัง <laughs> เฮ้ยทำไม damage เหลือแค่ 900M ตีเข้าอยู่ใช่ไหมอีเข้าอยู่เข้าอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรารอการโจมตีของร่าง2นะครับ75 75ปั้งเปลี่ยนร่างแล้วครับเดี๋ยวทีนี้มันจะโจมตีใช่ไหมเรากดสวนอย่างนี้เลยครับ คือขึ้นขอบแดงเมื่อกี้อะทุกคนนี่มันก็จะเกิด cutscene แบบนี้นะครับ นี่สว่านทะลวงสวรรค์ ไปเลย เรียบร้อยนะครับตอนนี้ สามารถปลดร่างลับแบบถาวรได้แล้วเนาะตอนนี้นะครับนี่พอเราอัพมาอีกขั้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้ พอเห็น damage แบบน้อยมากพออัพมาอีกขั้นหนึ่งปุ๊บเด้งมา 94B นะครับเนี่ย70เมื่อกี้ลดเหลือ 78B ละนี่เลยเราก็จะได้จัดการตัวของ Anti Spiral ได้นะครับรอตั้งนาน <laughs> ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ตีไม่เข้าเลยนะครับ 1B damage แบบน่าจะ bug นะครับดูทรงแล้ว หมายความว่าถ้าจะแปลงร่างเนี่ยเดี๋ยวค่อยไว้แปลงร่างตอนที่หลังก็ได้นะทุกคนก็ใช้ตัวของ skill 1สวนกับบอสไปก่อนนะครับแล้วค่อยแปลงร่างนะจะได้ damage ไม่ bug ไม่ช้าเหมือนผมแบบเมื่อกี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมลองทำ ID ที่รีวิวไปอะครับผมใช้ก่อนแล้วค่อยแปลงร่างนะครับ นี่ damage ก็จะแบบพุ่งพรวดขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เพื่อนของเราก็จะได้ damage ไปเยอะพอสมควรเลยเนี่ยเห็นไหมครับ อ้าวทำไมตัวอื่นไม่ได้แต่ตัว ได้แค่หลอดโนมอะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับเคลียร์บอสเสร็จแล้วนี่เลยประมาณนี้ครับทุกคนวิธีการทำตัวอย่างร่างลับของชิมอนนั่นเองเนาะก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับผมเจอกันครับ